นะครับไปบันทึกภาพนะครับ แทนค่าน้ำใจนะครับก็กลับนำเคจีนะครับ1หลังนะครับตู้เย็นโตชิบ้าอีก1หลังนะครับไม้พัดลมฮาตาริ1ตัว จักรยาน7คันนะครับและจักรยานมิตรสมบัติคุณสะอิ่งกิจสิริคุณวัชรมนประภาทยาพนันคุณวิภารัตน์มหาดำปิตาคุณรมพินจงอาสาชาติคุณสมพรอนันตวัฒน์สุหนึ่งเครื่องกาแฟสมุนไพรและก็ชาสมุนไพรจำนวน2ลังนะครับน้ำตาลทราย50กิโลใบกับกาต้มน้ำคาชิวะจำนวน3ใบนะครับนี่คือสำนักงานสรรพสามิตเป็นลีเป็นข้าวสารหอมมะลิ20ถุงครับสหกรณ์การเกษตรด่านช้างจำกัดเป็นน้ำดื่ม50แพ็ค ไฟฟ้าจำนวน2ใบเตาอบไฟฟ้า1เครื่องครับหม้อนึ่ง1ใบพรมห้องต่อกันนะครับเบอร์บางปลาม้านะครับรองเท้าผู้ใหญ่เบอร์6อีก13คู่ครับเบอร์ 6.5 เขาเข้าใจว่าจะรีบสักนิดหนึ่งนะครับก็ พิธีกรณบริเวณกองอำนวยการนะครับที่ศาลารวมใจแห่งนี้นะครับก็ขออนุญาต กราบเรียนประชาสัมพันธ์ ได้ไหลหลั่งนะครับเข้าสู่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ทรัพย์สินนะครับสิ่งของบริจาคของท่านเหล่านี้นะครับไปใช้ในร่วม
อยู่โรงพยาบาลในนี้ด้วยอยู่โรงพยาบาลสนามด้วยอ๋อ